พี่อู๊ดอ่ะ
ให้พี่อุ๊ด
ตอนที่ผมไม่ฆ่าคนดีไหมตอนที่ผมไม่ฆ่าคนดีไหม
กล้าทำไมไม่ฆ่าพี่พี่อยู่ใต้ต้นไม้พี่สงบแล้วเนี่ย
โอ้โห
พี่ปิดแล้วอ่ะ
ผมฆ่าได้ก็ฆ่าไปแล้วพี่เบส
กายมัน AFK นานมากเลย
ศพนี้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าแซงหรือเปล่า
ห้องกล้องเลยครับ
แต่ต้องบอกว่าศพคุณฟุกอะตายนานแล้วอันนี้อาจจะเป็นการฆ่าโดยฝีมือคนเดียวก็ได้
ผมหาคน
คุณฟุกนานแล้วกูเดินหาทั่วเลยไม่เจอเลย
แต่ล่าสุดผม
ว่า
เจอน้องพี่เดินมาซ้ายบนนะ
ไฟดับ
ผมไม่มีข่าวอะไรเลยเพราะผมอยู่กับพี่เบสนานมาก
กายลืมเปิดไมค์เหรอ
ผม AFK จริงผมเพิ่งมา
กายไปไหนมา
ไปสะบัด
แต่ก่อนหน้านั้นเจอแพทกับเต้นะตอนที่เดินไปห้องกล้อง
หรือว่าฆ่าเอง report เองวะเพราะว่ามันไม่มี
ไม่
ใกล้น้องพีก็เป็น F เหรอตัวพี่เอก
ไม่ใช่กูมีสแกนด้วย
ผมหมดพี่เจมส์ว่ะ
report
สองคนแรก
พี่อุ๊ด
กูว่าแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อยากพูดอะไรพูดมาเลยพูดมาเลยอ่ะกูรับฟังอ่ะเจมมา
ไม่พูด
เจมมึงพูดมา
พี่เจมพูดมาก่อนพี่ผมอาจจะมีหลักฐานไป cover พี่ได้
อ่ะแต่กูโหวตก่อนละอ่ะกูโหวต
ผมยิงอยู่ พอถึงเม็ดที่17 18ตอนนั้น
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง
ขอ spoil นะกล้าเป็นเดี๋ยวก่อน
ตอนไฟดับอ่ะพวกเราอยู่ด้วยกันตรงที่สแกนเอ๊ะตรงที่ slash card ถูกปะ ใช่ใช่
ไปไวจังวะ
ทีนี้คนที่ออกจากตรงนี้ไปมีพี่เอกคนหนึ่งซึ่งพี่เอกเป็นคนซ่อมไฟถูกต้องไหม
ถูกต้องครับกูบอกเลยทุกคนฟังพี่นะกายเจมพี่บอกแค่นี้คืออันเนี้ยเจมก่อนเลยคนแรก เพราะว่าเจมเป็นคนฆ่า
เกมแรก
ผมว่าจะอยู่ลึกเกินไปพี่ก็เลยแบบไม่เห็นผม
อันนี้อย่าลืมนะว่าเกมแรกผม AFK ดังนั้นสองศพ
ใช่
ส่วนร่วม
คือไม่มีทางเพราะว่าอย่างที่บอกนักล่าอะตายนานมากมันเป็นการฆ่าของคนคนเดียว คือกายอะเป็นแต่กายยืน AFK นิ่งไล่สองศพแรกอะ คือคนเดียวฆ่าเว้ยคือเจมฆ่า
เกิดขึ้นติด
ใช่ปะเนี่ย
กล้าเชื่อพี่กล้าเชื่อพี่น้องแพทไออุนิเชื่อกูกูไม่สามารถเสียเครดิตตรงนี้ได้
เอ้ย
เชื่อกูกันเราโหวตผิดเราแพ้แล้วเราแพ้แล้วเราแพ้แล้วกูถามจริง วิ่งฉีก บอกแล้ว
ผมเชื่อพี่เอก
ผมบอกแล้ว
ไม่คือพี่ต้องเข้าใจผมไม่อยู่ตั้งแต่แรกแล้วนี้กลับมาคือมันเกิดอะไรกันบ้าง
เสียงพี่เอกสิว่าจริงจังขนาดไหน
พี่เอกคือไอ้เจมส์ฆ่าอัดหน้าพี่เอก
ก็เวลาพี่เอกเป็นบางทีพี่เอกก็หัวเราะอย่างนี้ก่อน
ผมไม่เคยบัฟใครมาก่อนว่า
มึงอย่าพูดว่าเวลาพี่เอกเป็นเวลากูเป็นไม่เคยมีเลยตอนเนี้ย กูเป็นตอนไหนเนี่ย
พี่ใจเย็นพี่อุ๊ด
นี่คืออีกเรื่องหนึ่ง
พี่ฟุกพี่เอฟ
รอดละ
ผมไม่เคยมีเครดิตอยู่แล้ว
เต้ไม่เป็นพี่คน
พี่ฟุกน่ารักมาก นักสืบตายไปหนึ่งเฮ้ยตายไปสองเลย
ผมตรงไหนครับ
ผมเห็นตอนแรกอะผมอยู่ห้องแอดมินแล้วมีซ้ายอยู่สองคนอะตรงห้องกล้องมั้ง
กายตายก่อนเพื่อนแล้วก็คนที่สองคือเจมส์
จานฟุกอยู่ไหนครับตอนมันดัง reactor ดังอะ
เอาแล้วโดนแล้วจะหนีไปไหนได้คุณนายคลาส
จานฟุก
ชั่วอยู่ที่ตัวทำถูกทำ
อ่ะถ้าไม่บอกว่าโฮอยู่ไหนผม
ใครจะใส่นัวก็ระวังเลยละกัน
แพทอยู่แอดมินจริงปะ
เฮ้ยใครบวชผม พี่แล้วใช่
ผมรอให้พี่คุยกันเสร็จ พี่เดี๋ยวผมไปกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเกมหน้าพี่เล่นกันก่อนเลยกูกูกูเดี๋ยวมานะผมรีบจ้วงเลย
เฮ้ยกายหลุดลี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 
ใครเป็นวะเนี่ย
ใจ
ที่ตายหน้าห้องน้ำมันแหละพี่เอก
อะไรเอฟ
พี่เอกอยู่ขวา
ใช่
ทำไมเอฟต้องพูดว่าพี่เอกอย่างเงี้ยเอฟ
พี่เอกหรือเปล่าผมจะถามเฉย
อยู่ขวากันอะพี่
ประจำเลยอย่างเงี้ยพี่บอกแล้วว่าคนที่ฆ่าห้องกล้องมีแต่เอฟคนเดียวเท่านั้น
ไม่ใช่ผมพี่
ไม่มาหรอ
พี่เป็นแน่ๆเลย
เรา
โอเคเราชนะแล้วใช่ไหม
ทำไมจะฟุกไม่ให้หลักฐานอะไรเลย
นี่ไงแพ้กับก้าวจริงๆด้วย
กล้าฆ่าหมดเลยพี่หนูไม่มีโอกาสได้ฆ่าเลย
เชี่ยกูไปเห็นอะไรที่ไม่ควรจะเห็นกูเลยโดนฆ่า
เห็นอะไรหรอ
ปิดกล้าโดด
เห็นผมโดดท่อนี่แหละผมเลี้ยวซ้ายเลย
ถึงมุกพี่จะไม่ฮาแต่ยางพาราก็ราคาไม่แพง
รอบหน้าโดนผมแน่
ผมกำลังจะพูดว่าพี่เอกหรือเปล่าที่เป็นแต่พี่เอกตายโอ้ my god
ผมพูพี่ว่านเลยพี่ว่านเขาเป็น
น้องพี
เดี๋ยว
เป็นเทวดา
พี่คิดว่าว่านเนี่ยไม่น่าฆ่าคนเพราะว่าว่านมันมาจากสวรรค์ว่านมันมาจากสวรรค์พี่คิดว่า
ใช่พี่ว่านคนดีพี่ skip ผมช่วย
ช่วย skip ช่วยพี่
ผม
skip โหวตผม skip โหวตผม skip โหวต
skip แบบนี้พี่เอก
พี่โอ๊ตสวยครับพี่
โหเสียงไม่หลุดเขารู้ดิ
ศพพี่เจมอยู่หน้าห้องแอดมินครับ
ผมขึ้นให้ report ผมหาอยู่หาศพไม่เจอพี่พี่โอเต้ตายด้วยผมเดินหาพี่โอเต้อยู่พี่คือผมเดินสวนกับพี่โอเต้พี่โอเต้ก็ร้องแอผมก็เลยพยายามเดินตามอยู่ว่าอยู่ไหนไม่รู้
เมื่อกี้ผมอยู่ใกล้ๆเจมแต่ผมเห็นกายอยู่ด้วย
พี่โอ๊ตโกหกแล้วถ้างั้นอ่ะ
ผมไม่ได้โกหกเลย
ผมกำลังจะโยนไปหาพี่โอ๊ตพอดีว่า
ทำไมใช้คำว่าโยนอ่ะ
ไม่ฟังก่อนทำไมพี่โอ๊ตถึงมาเดินตรงขวาบนโดยไม่ทำอะไรเลยพี่มี quest เหรอ
ให้พี่พูดตรงๆใช่ไหมครับ
จัดไปเลยพี่
พี่เดินไม่ถูกครับขอโทษที พี่เดินไม่ถูก
พี่โอ๊ตมาเดินกับน้องไหม
พี่เดิน
พี่ต้องจูงมือกับผมแล้วแหละเอาจริง
กล้าอย่าปล่อยมือพี่พี่ท้อกดเปิดประตูยังไงกูยังไม่รู้เลย
ผมไม่ทำ quest แล้วก็ได้ผมจะไปกับพี่เองพี่โอ๊ต
ว่านว่าไงเพื่อนว่านว่าไงเพื่อน
ผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผม ผมว่าถ้าจากอัลกอริทึมนะกายมีปัญหาที่สุดแล้ว
มีปัญหาที่สุด
กูชอบการใช้อัลกอริทึม
พี่ผมมีสแกนงั้นทุกคนที่มีสแกนไม่ได้สแกนแล้วผมบอกแค่นี้ละ
วันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อนที่จะทะเลาะกันกดเปิดประตูยังไงครับ
spacebar พี่
spacebar แล้วมันจะมีตุ่ม
ที่ผมเจอศพตรงหน้าห้องไฟคนที่ผมสวนด้วยมีพี่โอ๊ตกับก้า
ก็ผมอยู่ด้วยกันอยู่สองคน
ผมอยู่กับก้าตลอดเลยครับ
ใช่แต่พี่อยู่กับพี่พีไม่ใช่หรอ
พี่ไม่ได้อยู่กับพี่พี
เบานี่
ผมโหวตเลยแล้วกัน
น่าสงสัย
พี่ว่านหนูขอฟังอัลกอริทึมพี่ว่านหน่อยค่ะ
อัลกอริทึมมัน
ยังไม่ได้ทันทุ่มเลยครับไหนเลยฮะก็นะครับอัลกอริทึม
กล้าเป็นแน่100%
ใช่เหรอพี่
ไอ้ว่านไม่บุ๋มไอ้ว่านไม่บุ๋มไอ้ว่านไม่บุ๋ม
พี่แพทพี่แพทจะเชื่อพี่เอฟนะ
ปวดกล้าเดินสวนกับผมจริงๆตรงห้องไขกุญแจกล้าเห็นผม
ไม่นะพี่แพทพี่แพทอย่าโหวตผม
ไปเลยก้าบีบน้ำตาใช้
พี่ก้ามันอยู่กับผมนะ
ใช่
มันอยู่กับผมนะ
พี่โอ๊ตไฟมันดับมา
มันเป็นไปได้ยังไง
สุดยอดเลยว่ะ
ไอ้ก้า
นี่พี่ไปขาย
พี่โอ๊ต
บอกเลยสุด
พี่เอกหนูขอโทษ
พี่โอ๊ต
จังหวะแบบไฟดับวืบแล้วหนูแบบ
ว่าแล้วมันน่าจะสุ่มมาโดน
จริง